สวัสดีครับ Promaster Hoding Group วันนี้พามาชมงานติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบไฮบริด On Off Grid มาดูว่าเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้ลูกค้าบ้าง และแต่ละตัวมีหน้าที่ทำงานอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นพามาชมตู้คอน sumer ของลูกค้าก่อนนะครับ บ้านลูกค้าใช้ไฟฟ้า หนึ่ง เฟส ใช้ตู้คอน sumer ลูกนี้จ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ทางบ้าน เราได้ติดตั้งตู้คอน sumer เพิ่มอีกหนึ่งตู้ ใช้งาน backup ตอนไฟฟ้าดับ กรณีไฟฟ้าดับ ตู้ที่ติดตั้งเพิ่มจะยังสามารถใช้ไฟฟ้าได้ เนื่องจากบ้านลูกค้ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ เราเลยตัดสินใจไม่ติดตั้งแบบ full load ให้ลูกค้า เพราะเกินกำลังการผลิตของอินเวอร์เตอร์ กรณีไฟฟ้าจาก grid มาปกติ ตู้คอน sumer ทั้งสองตู้จะทำงานเป็นระบบ on grid สามารถใช้ไฟฟ้าได้เต็มที่ หากเกิดไฟฟ้าดับ ตู้ที่ติดตั้งเพิ่มจะยังใช้ไฟฟ้าได้ ซึ่งเราแยก backup แอร์ห้องนอนสองห้อง ใช้ไฟฟ้าส่องสว่าง และปั๊มน้ำ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าตอนที่ไฟฟ้าดับได้ ส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ชุดนี้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ bifacial รับแสงสองด้าน ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์จำนวน สิบ แผง แบ่งเป็น string ละ ห้า แผง โดยผ่านตู้ควบคุมชุดนี้ ประกอบด้วยเบรกเกอร์ ฟิวส์ เสิร์ชกันฟ้าผ่า ส่วนชุด เอ ซี ก็มีเบรกเกอร์และเสิร์ชกันฟ้าผ่าเช่นกัน ส่วนตู้นี้เป็นตู้ เอ ที เอส ทำหน้าที่สลับระหว่างไฟฟ้าจาก grid การไฟฟ้า กับโหลด backup จากอินเวอร์เตอร์ หากไฟฟ้าดับ เอ ที เอส จะสวิตช์มาฝั่งโหลด backup ของอินเวอร์เตอร์ ใช้งานจนกว่าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่จะหมด Inverter DEYE ห้า กิโลวัตต์ สามารถทำงาน On Grid Off Grid ได้ เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ สิบ กิโลวัตต์ของ Inovance รับประกัน สิบ ปีทั้งอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ ส่วนงานติดตั้งรับประกัน ห้า ปีล้างแผงฟรี ห้า ครั้ง ชุดนี้พร้อมติดตั้ง มีทั้งราคาเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนสูงสุด หกสิบ เดือน หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ